เวลานิทาน แต่งเรื่องโดย คณะนักวิชาการพัฒนาชุดหนังสือ อ่าน อาน อ๊าน ภาพประกอบโดย กฤษณะ กาญจนาภา วชิราวรรณ ทับเสือ ได้เวลานิทาน พ่อมีนิทานเล่มใหม่ พ่ออ่านนิทาน เด็กๆฟังนิทาน พ่ออ่านนิทานจบ เด็กๆเข้านอน เช้าแล้วเด็กๆแต่งตัว มีนาแต่งเป็นลิง เด็กๆกินข้าว มีนากินกล้วย เด็กๆทำงาน มีนากระโดด เด็กๆเล่น มีนาปีนต้นไม้ ช่วยด้วย มีนาร้อง